นี่มันใช้คำว่าอะไร
ต้นไม้ ต้นไม้ แป้งซางต้นไม้ ต้นไม้คำพยางค์เดียวเลยอยู่ในวรรคะ อะไรลูก ต้นไม้อยู่วรรคะหนึ่งพยางค์ คะคิ
อะ
คะคิคุเคโคหนูจะเอาคำไหน
คะ
อืมคะแปลว่ายุงลูก อ่ะตัวนี้คืออะไร ต้นไม้คือคันจิตัวนี้ใช่ไหมคะ อืม ออกเสียงว่าคินะลูกคิคำเดียวแปลว่าต้นไม้นะคิอะไรลูกจะบอกว่าคิ
คิ คิ อ่ากามิเอมัส
อ่า木だけですか他に何か見えますかนอกจากต้นไม้เห็นอะไรอีกคะ
อุจิกามิเอมัส
อ๋อเห็นบ้านบ้าน誰の家ですか
เอ่อ
誰の
ไม่รู้
友達ですかそれともおばあちゃんですかそれともあー誰かな先生ですか誰でもหนูจะบอกว่าอะไร
เพราะว่า เห็นบ้านคนของคุณป้าอีกบ้านหลังหนึ่ง
คุณป้าก็โอบาจังก็ได้โอบาซังก็ได้ หรืออ่าคำนี้เซให้ให้ไปอีกคำศัพท์หนึ่งที่เกี่ยวกับข้องกับคนนะคะคำว่า ชี ดี ไอ ชี ดี ไอ เนี้ยมันจะเป็นคำศัพท์ที่หมายถึงคนรู้จักนะคะ อย่างเช่นเรารู้แล้วเขาว่าเพื่อนคือโทโมดาจิครูเซนเซอ่าคุณป้าโอบาซังอะไรเงี้ย ชี ดี ไอ คนรู้จัก คือเราไม่ระบุหรอกรู้จักแบบเป็นใครอาจจะเป็นเพื่อนบ้านเป็นอะไรเงี้ย ชี ดี ไอ อ่ะเป็นคนรู้จักก็ได้นะคะอ่าโอเคข้อสอง今何か聞こえますか今何か聞こえますか
เอ่อมอเตอร์ไบค์ไบค์
อืมไบคือโนอะไรลูก
ไบค์โนะ
ไบคือโนอ่ะจำคำว่าเสียงได้ไหมมันมีสองคำเราจะใช้คำไหนคะใช้เสียงจากคอหรือเสียงแบบเครื่องยนต์คำศัพท์คือคำว่า
โคเอะ
โคเอะมันเสียงจากนี้อ่ะเสียงจากลำคอแล้วลูกรถยนต์ไม่มีเลยรถรถรถจักรยานยนต์ไม่มีเสียงจากลำคอนะคะเป็นโออะไรคะ
โอโต
อ่าもう一回今何か聞こえますか
バイクの音が聞こえます。
อ่า先生も聞こえますเซได้ยินเหมือนกันว่าแบบไอ้แป้งจันบ้านอยู่ติดถนนแน่เลยได้ยินเสียงรถ โอเค ถ้าเป็นอีกคลาสหนึ่งนะที่จะสอนอีกคลาสหนึ่งอะคือจะได้ยินเสียงนกร้องด้วย บ้านเขาเลี้ยงนกแล้วคือแบบเออสอนไปก็จะได้ยินเสียงนกร้องโทริโนโคเอะกับคิโคเอมัส โอเคค่ะ ทีนี้ข้างล่างเนาะอันนี้ไม่ค่อยยาก อันนี้ให้แต่งไปว่าทีนี้ให้เลือกเนาะข้อเจ็ดนะคะ อันนี้จะคล้ายๆกับแบบฝึกหัดเมื่อกี้ที่แป้งจังทำไปเลยเนาะจริงๆควรจะให้ทำอันนี้ก่อนอ่ะลองดูค่ะว่าประโยคไหนเราจะใช้ คิโคเอมัสหรือ คิเคมัสหรือประโยคไหนจะใช้ มิเอมัสหรือมิลาเลมัสเซนเซอธิบายไปแล้วเนาะตอนต้นคาบอ่ะแป้งจางลองอ่านค่ะอิชิบังยนเดโคไตเตคุดาไซ
今日はいい天気ですね。
อืม ให้
あ、富士山がよ。
ฟูจิซังกะอะไรดี
見れま、見れ、見られますよ。
มิลาเลมัสเออแป้งจ้าถ้าเป็นมิลาเลมัสเนี่ยมันจะมีความหมายแบบมันเป็นสิ่งที่หาดูได้ยากใช่ไหมเราเราให้ความหมายอย่างนั้นใช่ไหมถ้าสมมุติอันนี้
อ๋อ
image อ่ะมันอาจจะไม่ต้องบริบทของเราเนอะเพราะเราอยู่ที่ไทยเราจะไปเห็นฟูจิซังมันก็ดูเป็นเรื่องที่แปลกประหลาด image ว่าเราอยู่ที่ญี่ปุ่นละกัน今แป้งจังวันนี้ห้องนี้อิมัสแป้งจังอยู่ที่ยามานาชิเค็งอยู่ที่ฟุกุโอกะสามารถแบบมองเห็นภูเขาไฟได้จะตอบอะไรดีข้อนี้
見えますよ。
อ่า มิเอมัส มิเอมัสนะคะ มิลาเลมัสจะใช้กับเรื่องที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องที่มันพิเศษนิดนึงอ่ะสังเกตจากประโยคนี้ก็ได้เคี่ยวอ่ะอีเทงคิเดสเนฟูจิซังกับมิเอมัสก็เลยมองเห็นภูเขาไฟนะคะอ่ะข้อสองข้อสองโยนเดกุดาไซนี่บัง
パソコンで映画も
見えますか見られますかどれですか
見えます。
見えますかลองเขาลองลองลองทำความเข้าใจประโยคนี้ใหม่สิパソコンで映画映画คืออะไรลูก映画映画は何ですか
โรงหนัง
映画อ่า映画ค้างลงนะ映画ก็คือหนังเฉยๆนะลูก movie パソコンก็คือ พี ซี หรือแบบโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปตั้งโต๊ะแบบเนี้ยเขาบอกว่าแล็ปท็อปเนี่ยจุดๆดูหนังได้ด้วย
สามารถดูหนัง
หรือ อ่าต้องเป็นมิลาเลมัสนะคะโน้ตบุ๊กเครื่องเนี้ยสามารถดูหนังได้ด้วยไม่ใช่ถ้าเราใช้มีเอมัสจะแปลว่าโน้ตบุ๊กเครื่องเนี้ยมองเห็นหนังได้ด้วยมองเห็นก็จะแปลกๆใช่ไหมคะอ่ะทีนี้ข้อสามลูกซ้ำบังโยนเดกุดาไซ
美術館で世界の映画
เอกะอะไรคะ keyword คือคำว่าเซไคโนเอะ どれかな
อืม
世界のเอ 世界ก็คือเอ่อหมายถึง world นะคะ world ก็คือโลก โลกลอลิงนะลูก <laughs> แบบสามารถหรือมองเห็นรูปจากทั่วโลก
สามารถมองเห็น
อ่าいいですねตอบข้อ
มิลาเลมัส
いいですね見られますねอ้าวเดี๋ยวนะโอเคเจ๊กดผิดอ่า見られます最後よんばん読んでください
波の音がえ海が近いんですよ。
อ่าข้อ A เขาบอกว่า波の音が聞こえますねหรือ聞けますねเราจะบอกว่าสามารถได้ยินเอ้ยสามารถฟังหรือสามารถไม่ใช่สามารถสิสามารถฟังหรือได้ยินคะ
ได้ยิน
อืมตอบข้อไหนคะข้อ A วะ
คิโค คิโคเอมัส
素晴らしい聞こえます波の音波คืออะไรนะคะลูก波波ว่านั่น
คลื่น
คลื่น いいですねคลื่นนะคะเราจะใช้กับเขาถ้าเป็นเสียงคลื่นเนาะมันไม่ใช่เป็นเสียงที่ออกมาจากลำคอเหมือนนกร้องหรือคนพูดเราจะใช้คำว่าโอโตะนะคะโอเค素晴らしかった全部できましたねはい最後これはまあちょっとできるかなまあやってみましょうอ่าแป้งฟังอันนี้เนาะเรื่องของเดคิมาที่เซียอธิบายไปครั้งที่แล้วนะคะมันจะแปลว่าทำเสร็จเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมยกตัวอย่างประโยคบอกว่า私の街で一番有名な建物は〇〇美術館でひゃくねんぐらい前にできましたอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ทำเป็นการบ้านดีกว่าเนาะเพราะว่ามันต้องใช้การเอ่อ
คลื่น
research หรือหาข้อมูลนิดนึงนะว่าเอ๊ะเมืองที่ฉันอยู่เนี่ยตึกอะไรหรือเอ่อสถานที่แห่งไหนที่มันมีชื่อเสียงที่สุดนะคะโอเคมาที่หน้านี้หรือยังคะเจอไหมแบบฝึกหัด
หาไม่เจอแป๊บนึงนะคะ
หาไม่เจอ <laughs> ปริ้นครบหรือเปล่า
อ๋อเจอแล้วค่ะ
เจอแล้วโอเคค่ะอ่ะทีนี้เรื่องของชิคะชิคะชิคะว่าどういう意味ですかชิคะคืออะไรลูกชิคะ
เพียงแค่
เพียงแค่เพียงแค่เพียงแค่ only นะคะเพียงแค่เธอเท่านั้นเพียงแค่แต่ข้างหลังเนี่ยเขาจะใช้กับกริยาที่มันเป็นไม่ใช่บอกฉันจะเขียนว่า negative ที่เป็นรูปอะไรคะ
รูปปฏิเสธ
อ่าต้องเป็นรูปปฏิเสธด้วยนะ แต่ความหมายไม่ได้ปฏิเสธนะ อย่างเช่นประโยคแรกบอกว่า小さいスーパーしかありませんありませんเราแบบเฮ้ยมันแปลว่าไม่มีไม่มีแค่ซูเปอร์ไม่ได้นะคะ ความหมายไม่ได้แบบปฏิเสธตามตามรูปมันนะคะ ประโยคนี้มันจะหมายถึงอะไรคะ小さいスーパーしかありませんคืออะไรคะありませんหมายถึง
ไม่มี
ไม่มี แต่เราจะไม่แปลเป็นไม่มีนะคะ รูปมันจะเป็นรูปเหมือนปฏิเสธก็จริงแต่ความหมายนะ meaning จะเป็น positive ความหมายมันจะเป็นบวกนะคะ คือถึงแม้ว่าจะฟอร์มมันจะเป็นลบ แต่ความหมายเป็นบวก ฉะนั้นเขาบอกว่าありますありませんありませんคือมีแค่ซูเปอร์อันเล็กๆ หรือว่าแบบว่าตึกเล็กๆนะคะ ทีนี้ตัวอย่างข้อสองにばん今年は少ししかふไม่ใช่冬雪が降りませんでした今年หมายถึงช่วงเวลาไหนคะ今年今年
ตอนตอน
เออ มันตอนนี้แหละ แต่มันคือปีนี้นะลูก ปีนี้เนี่ยทำไมคะ ปีนี้ยุกิยุกิคืออะไร
เออ หิมะ
อ่าหิมะ หิมะมัน少ししかยังไงลูก
ตกเพียงแค่เล็กน้อย
อ่าตกแค่เล็กน้อยเราสังเกตเนาะ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาจะมีคำช่วยมา เราก็เปลี่ยนคำช่วยนั้นนะคะ เป็นชิคะแต่ข้อสองเขาไม่ได้คำช่วยมาเขาให้เป็น adverb หรือส่วนขยายนะคะ ส่วนขยายคำกริยาว่ามันตกเพียงเล็กน้อยนะคะ เราก็สามารถตอบ ไม่ต้องชิคะไม่ต้องซูโกชิออกนะ เอาชิคะไปบวกได้เลย อ่าแป้งจะมาดูข้อหนึ่งค่ะอิจิบังมิสึโอะโนมิมัส ดื่มน้ำกับจะบอกว่าดื่มได้แค่น้ำเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ
มิเอ่อมิสึโอชิกะ
อืมอืมอืมโอโอโอมาไหมโอมาไหม
อ๋อ
โอมาป่ะ
มิสึไม่มา
ไม่มามิสึอะไรลูก
มิสึกะมิสึกะชิกะ
อืมไม่ต้องเอากะมาแป้งจะดูใหม่ ข้อหนึ่งนะคะ ตอนแรกเขาใส่กะ แต่กะหายไปเหลือแค่ชิกะ ฉะนั้นข้อนี้เหมือนกันค่ะ เขาใส่โอมา โอหายไป เราจะใส่อะไรแทนคะ
ชิกะ
อ่ามุยไก่มิสุโอโนมิมัส เปลี่ยนเป็น
มิสึชิกะ 飲みません。
いいですね。水しか飲みません。はい、にばん。ビールが見えます。ビールが見えます。
ビールしか見えません。
ビールしか見えません。いいですね。เจเลยละ見えません。はい、さんばん。一週間にみっか働きます。
เอ่อ อันนี้อันด้านหน้ามันคืออะไรอะ
一週間 one week ลูก
อิชูคังนิมิคะชิกะฮาตาราคิมัส
素晴らしい。働きます。みかしか働きます。どういう意味ですかこの文章は。働きますหรอแป้งฟังเจฟังไม่จบ働きอะไรนะ
อ๋อฮาตาราคิมาเซน
働きませんいいですねเขาจะบอกว่าอะไรคะหนึ่งอาทิตย์เนี่ยทำงานแค่ทำไมคะ
แค่สามวัน
いいですね羨ましいนะดีจังเลยทำงานสามวัน はい、よんばん。この部屋には窓が一つあります。
この部屋にには
อืม
窓が
มาโดกะให้ถูกแล้วถูกแล้วมาโดกะ
ま窓がひと一つしかありません。
อ่าฮิโตสึชิกะอาริมาเซนคืออะไรคะห้องนี้ไหมคะมีมีนั่นเดสกะมาโด
หน้าต่าง
อ่ามีใต้ต่างแค่
แค่หนึ่งบาน
อ่าหนึ่งบาทอีเดสเนี่ยโอเคค่ะเข้าใจเรื่องของการใช้ชิกะแล้วเนาะแต่ว่าเพียงแค่ฟอร์มเป็นรูปปฏิเสธก็จริงแต่ความหมายเป็น positive นะคะทีนี้มาดูอีกคำช่วยหนึ่งวากาวะที่ที่เจเพิ่งสัมภาษณ์เราไปเนาะวากาวะจะเป็นใช้การในการเปรียบเทียบของสองสิ่งเขาก็เลยเอาของสองสิ่งนั้นเป็นประธานหลักนะคะอย่างตัวอย่างข้อนี้บอกว่าเทมปุระวะทาเบราเรมัสกะซาชิมิวะทาเบราเรมาเซนอ่ะทีนี้แป้งฟังลองทำข้อหนึ่งสิคะอ่าข้อนี้เหมือนเหมือนเขาเรียกแหละเหมือนที่เราเพิ่งสัมภาษณ์ไปเลยเนาะอิจิบัง文章を作ってみてくださいอ่ะลองสิคะฮิรางานะอะไรดีลูก
ฮิรางานะฮิรางานะวะ
อืม
คันจิ
อืมฮิรางานะว่ากริยาอยู่ข้างหลังโยอะไรลูก
読みますか
อ่าฮะโยเมมัสกะแล้วก็อะไรคะ
読みますか漢字は読めません。
อ่า漢字は読めませんいいですねคือเรื่องของการเปรียบเทียบเนาะประธานต่างกันกริยาที่เอามาใช้ด้วยกันเนี่ยก็ต่างอย่างเช่นเราบอกว่าอ่าฮิรากานะเนี่ยฉันฉันอ่านได้นะแต่ว่าคันจินะฉันฉันยังอ่านไม่ได้มาเซนนะคะนี่บางเคี้ยววะอะไรลูกเคี้ยววะมีคำว่าโมเอรุโกมิกับบิงยะคังโมเอรุโกมิก็คือขยะที่มันทำไมลูกโมเอรุ
เผาได้
อ่าเก่งมากเผาได้แล้วบิงกับคังคืออะไรนะ
เอิ่ม
บิง
เออกระป๋องกระป๋องกับขวดขวด
อ่า ขวดอ่าคังคือกระป๋องบิงก็คือขวดแก้วขวดอะไรอย่างนี้นะคะอ่าเขาบอกวันนี้เนี่ยโมเอรุโกมิทำไมคะ
เออเที่ยววะโมเอรุโกมิวะ
อือหือ
捨てられます
อือหือ
られますか
อือหือ
วิญญาคังวะ捨てられません。
いいですね。瓶や缶は捨てられませんที่ญี่ปุ่นเนาะเขาจะแยกเลยนะว่าวันนี้เนี่ยทิ้งได้เฉพาะขยะเผาได้ขยะเผาได้เช่นอะไรก็เช่นพวกเศษอาหารพวกกระดาษอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบสามารถย่อยสลายด้วยการเผาจริงๆเผามันก็ไม่ค่อยดีต่อโลกอะนะคะแต่ว่าพวกขวดแก้วหรือกระป๋องเนี่ยเขาจะแยกเก็บอีกวันหนึ่งเพื่อที่มันจะง่ายต่อการจัดสรรขยะพวกเนี้ยไปใช้แบบรีไซเคิลต่อได้นะคะซึ่งเซว่าค่อนข้างดีเลยถ้าประเทศไทยสามารถเอาเรื่องของการแยกขยะจริงๆเจเห็นหลายที่แล้วแหละว่าเขาก็มีถังขยะที่แยกนะแต่เจก็ไม่เข้าใจว่าทำไมบางถังเขาคือใส่เหมือนกันหมดเลย <laughs> เป็นไหมแป้งสั่งน้อยจริงก็เห็นที่ถังนี้ก็เขียนอยู่ว่าใส่แค่ขวดพลาสติกทำไมมีแบบว่าเศษอาหารด้วยล่ะเขาอ่านไม่ออกเหรอ
ใช่
<laughs> ขำๆเนาะอ่าโอเคค่ะหมดหรือยังแบบฝึกหัดไหนดูซิ